ลายต้นไม้เราก็เลยหาที่เป็นพลานหินที่ไม่มีต้นไม้ ที่เป็นลานหินอยู่แล้ว เราก็เลยไปสร้างตรงนั้นขึ้นมา ยากยากแล้วทำถนนเนี่ยยิ่งยากเพราะเราไม่มีเครื่องจักรเมื่อก่อน เราเอาค้อนปอนทุบเอาพระนะทำอ่ะ เห็นไหม แต่ที่ระยองเนี่ยที่เนี่ยโอ้ยสร้างง่าย เพราะคนมีตังไงเห็นไหม เขาทำบุญดีไงคนระยองชลบุรีหรือคนแถวสระบุรี เขารวมตัวกันแป๊บเดียวเงิน 2-3 ล้าน 10 ล้านอย่างเงี้ย เนี่ยพอทำไปทำมามันไม่ใช่3 ล้านนั่นน่ะ เห็นไหม
ตอนปลายนะ
เพราะเหล็กมันขึ้น ตอนเราคำนวณน่ะเส้นหนึ่งมันแค่180เห็นไหมไอ้เส้นเหล็กกอง นะแต่ตอนนี้300 กว่าแล้วเห็นไหม มันขึ้นไปเกือบมันเกินเท่าตัวเลยเห็นไหม เราก็เลยบานปลาย เห็นไหม
สมัยก่อนมีพระหลายรูปไหมครับเริ่มแรก
ตอนแรกมี2 ลูก เพราะว่าผมมาลูกเดียวแต่ว่ามีคนพระติดตามมาทีหลังอีกลูกคือครูบาดล
อ๋อ
ก็เลยให้ครูบาดลอยู่ก่อนหลวงตากลับไปห้วยหลวงก่อนตอนนั้นสร้างอยู่ห้วยหลวงยังไม่เสร็จ ห้วยหลวงเห็นไหมอยู่นั่งอยู่แค่ละห้วยหลวง นั่นกุฏิหลวงตาละนะ
อ๋อ
นั่นกุฏิหลังแรกที่เข้าอุบลนะ ไม่มีข้างฝาหรอกมีเอาพระเหลืองมาล้อมไว้อยู่ในป่านั่นนะอยู่ริมห้วย นะ หน้าน้ำมันก็จะมีน้ำไหลอยู่ใต้ตะแคร่นะเป็นห้วยหลวง เวลาน้ำมานี่แทบพัดกูไปแล้วน่ะ จริงๆจริงๆเป็นแค่ไม้ไผ่เอาไว้มัดติดไว้กับต้นไม้ เล็กๆริมน้ำ <laughs> มันเป็นหิน เอาเชือกมัด <laughs> มัดกับติดต้นไม้สิ นะอยู่อย่างนั้นนะ4 ปี 5 ปี มันก็ใครก็เข้าไปหากูไม่เจอหรอกกันนะ มันเลยสบาย
เออมาอยู่อย่างเงี้ยใช่ใช่มานั่งอย่างเงี้ยมองแล้ว
เห็นไหม
ใช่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 
เพราะว่าครูบาอาจารย์พระป่าสายกรรมฐานเนี่ยยุ่งยาก
มานั่งนี่เห็นแล้ว
ฮะ อดทนอดอยาก นะเห็นไหม กว่าจะต่อสู้กับใจตัวเองได้ เห็นไหม ความขัดสนความอดอยากความอะไร มันหมายถึงเราต้องมีขันติ จริงๆไม่ใช่ขันติในตัวหนังสือ เห็นไหม เราต้องเข้าสนามรบจริงๆใครก็รู้หมดลองไปอยู่คนเดียวสัก3 ปีดูสิอยู่บนเขาอย่างเงี้ย อยู่บ้านสบายปฏิบัติธรรมได้ มึงลองไปอยู่คนเดียวลองดูมึงสบายไหม ฮะ หลวงตาก็เคยคิดแบบนั้นเมื่อก่อนก็อยู่กับลูกกับเมียอย่างเงี้ยปฏิบัติธรรมมานะ ฮะ แต่มันก็อยู่แค่นั้นแหละก็ยังห่วงยังเถียงกันอยู่
ได้ยินไหม
ฮะ ใช่สิ เวลาเกิดลงมาก็ยังนอนด้วยกันอยู่ ไม่มากก็น้อย
นี่ไอ้เครื่องแผงมาเอาเครื่องดูดฝุ่นนะ
เราโกหกตัวเองไม่ได้ เพราะหลวงตาก็ผ่านตัวนี้มาแล้ว นะ
เอาเครื่องดูด ไอ้
ยังมีพอใจไม่พอใจอยู่แล้วก็ไม่ยอมทิ้งบ้านอยู่
เครื่องดูดฝุ่นนะ เอาเครื่องดูดฝุ่นนะจัง
เห็นไหม จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นการสละออกมาเนี่ย
ไม่ใช่เครื่อง ดูดฝุ่นที่ก็แผงกับ
หลวงตาก็อยู่หลายปีอยู่แบบเนี้ยแบบฆราวาสเนี่ย ก็จะตัดสินใจได้มันก็เป็นเรื่องยุ่งยากอยู่
แผงของ
มันเสี่ยงมากเราจะไปไหวไหมเราทิ้งไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันอันตรายอยู่เขาคิดว่ากลัว
เดี๋ยวเอามาให้เจ๊สองอย่าง
ไปไม่รอดแล้วจะไปกลับไปยังไงอย่างเงี้ย แต่เรากลับไม่กลัวตอนนั้นซะแล้วตัดสินใจทิ้ง
อันนั้นเอาเครื่องนั้นมา
ฮะ อย่างเงี้ยเราถือว่าเราเกิดใหม่ซะอย่างเงี้ย
เครื่องใหญ่เหมือนกันนะ
เราเลยตัดสินใจลงทุนไปเลยอย่างเงี้ย
เครื่องใหญ่เหมือนกันนะ
นะเราก็เลยเป็นผู้ไร้บ้าน ก็เลยเป็นผู้อยู่ตามป่าตามเขา ฮะ เห็นไหมล่ะ
อ่า เดี๋ยวให้
ทีนี้พระป่าทำไมต้องสูบบุหรี่แทบทุกคน
เหรอ
ฮะ บางที ทั้งไร้ เหลือบลิ้นยุง ไม่ได้ข้ออ้างนะมาอยู่ลองดู
อ๋อ
ไปอยู่สถานที่บางที่เนี่ยโอ
ของฝากป้าแต้นนะให้ป้าแตน
ย ต้องหาเผาจุดควัน
ตังค์ไว้ให้ก่อนเดี๋ยวคุยกับป้าแตน
อะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมมัน ก็เลยหายาทรงยาเส้นละสูบเมื่อก่อน สูบแล้วก็ติดสิ เห็นไหม ติด ตอนแรกท่านก็อยู่คนเดียว สูบแต่หน้าคนแล้วมึงมาหากูทำไมกูก็อยู่ของกูอย่างเงี้ยกู เมียกูยังทิ้งมาแล้ว
ครับ
มันจะทำไมไม่กล้าทิ้งบุหรี่กูทิ้งทำไมไม่ทำให้กูเดือดร้อนเนี่ย คนที่ไม่สูบคนที่ว่าต่างหากที่เดือดร้อนไม่ใช่ คนสูบแท้ๆก็ไม่เดือดร้อน จริงไหม
ใช่
ไม่สูบก็ไม่สูบกูไม่เห็นบอกไปบังคับมึงสูบเลยเนี่ย ใช่ไหมมึงไม่สูบแต่จะบังคับไม่ให้กูไม่สูบมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ให้เจ๊แตน
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ให้เจ๊แตนเอาไปให้ก่อน1,000
ไม่ต้องมาหากูก็ได้
เนาะ
ฮะ
อ่าแล้วแสนก็เอาเครื่องไว้ที่ไหนเครื่องอยู่ทนเนาะ
จริงไหม พระก็ แสนกว่าองค์ไม่ใช่ไปสิ
โอเคจ้ะ
จริงไหมล่ะ
ครับ
เราไม่พอใจก็ไม่ต้องมา เฮ้ยวัดนี้ไม่ดีนะ จริงไหมก็ไปวัดอื่นดิตั้งหลายหมื่นวัดไม่ใช่ในประเทศไทยจริงไหมไปหาวัดที่สวยงามๆที่พระงามๆสิ จะมาหาพระไม่ดีทำไม ก็ไอ้พระไม่ดีเนี่ยมันได้อยู่คนเดียวมั่งสิ ฮะ จริงไหมล่ะ ฮะ ขนาดทิ้งลูกทิ้งเมียมาแล้ว จริงไหมล่ะ
ใช่ใหญ่ใหญ่กว่าขนาดไหน
เขาก็ทิ้งมาแล้วไม่ใช่ แล้วจะมาหาใหม่ยังไง แหม มันเกินอยู่นะบางทีพวกเราก็ ธรรมะจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ตัวหนังสือไม่ได้คัมภีร์หรอกมันเป็นตัวของเราเอง มันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆฮะ เอาแกะออกไหมล่ะ มันทิ้งกันได้ไหมล่ะ ที่มันคาอยู่ในใจมึงห่วงอยู่เนี่ย ฮะ ทิ้งไหมแต่อนาคตมึงเนี่ย ฮะ
ทิ้งความสุขสบายทางโลกเหรอ
ไหนเขาบอกสุขสบายไงทำไมไม่พากันมาบวชล่ะ ฮะ สุขสบายเนาะ อยู่วัดนี่เนาะ ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องหมดสายยาง
สุขสบายเขาบอกแต่ไม่เห็นมาบวช ฮะจริงไง มึงก็ว่ามันอยู่ง่ายอ่ะ แหม
มาเป็นหาเรื่อง
เนี่ยทุกวันเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนอยู่แค่อย่างนั้นทำไมอ่ะทำไมไม่ทำแบบนั้นเหมือนเดิม ก็คนมาแล้วมานั่งหงายหน้าหงายหลังไม่มีที่อยู่ฝนตก ใครอยากไปทำอ่ะ ฮะ
อยู่องค์เดียว อยู่องค์เดียว
นั่นไงนั่นน่ะกุฏิหลังเก่าบ่อน้ำพระอินทร์น่ะ
ตอนนั้นที่หลวงตาไปอยู่ให้อยู่องค์เดียวเลย
ห้องน้ำยังไม่มีเลย
อยู่องค์เดียวเลยนะหลวงตาที่
อยู่กับครูบาดลนี่แหละ แต่ครูบาดลก็ลงไปนั่นมั่ง
อ๋อ
ไปขี้กูก็เดินไปขี้กับหินขี้แล้วก็เดินหนีมันอยู่
นั่นแหละธรรมชาติดี
ใช่ใส่ปุ๋ยต้นไม้ด้วย จริงไหม แต่คนมาเยอะทีนี้มึงจะไปนั่งขี้กันได้ไหมล่ะฮะ
นั่งหันหลังให้
โอ้โหหันหลังได้
พูดขึ้นมา
โอ้พูดเยอะ เพราะมันแนะนำดีมากเลย อ่ะงั้นมันก็ปิดหน้ามันก็ไม่ต้องเห็นแล้ว ปิดหน้าจะนั่งปิดหน้าใช่ไหมนะไม่ต้องหันหลังหรอกปิดหน้าแล้ว มึงก็ไม่เห็นเขาอ่ะ
ข้างหลังก็เต็ม
นั่นเห็นไหม
นะ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
เริ่มมีคนไม่เห็นด้วยแล้ว
<laughs>
นี่แหละ ถ้ามาแล้วไม่มีห้องขี้ห้องน้ำผู้หญิงมาทำไงอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้กว่ากูจะหาเงินทำได้เนาะ ฮะ
พระคุณท่านอยู่มากี่ปีแบบนั้นน่ะ
อยู่มาปีหนึ่ง นี่พอทำตรงนั้นขึ้นเป็นศาลาแล้ว ฮะจะไปอยู่ใครศาลา ก็ต้องกลับมาทำ
เหมือนอย่าง
แล้วทีเนี้ย บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย หลวงตาทำกุฏิเพิ่มปีหนึ่ง100 กว่าหลัง3 ปีมาเนี่ย400 กว่าหลัง
อ๋อ
เห็นไหม คนมาอยู่เยอะเต็มหมดไม่พอเลยล้นเลยเดี๋ยวนี้ เห็นไหมใครมาอยู่ก็จะรู้นี่
ขนาดวิเวกยังมีผู้คนตามมาตลอด
ใช่เขาคงไม่มาเพราะหน้าตาเจ้าอาวาสดีหรอก
ไม่ใช่
ต้องมีส่วนอื่นดีบ้างเหรอเว้ย
จ้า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 
เนาะ
ใช่ พร้อมด้วยหน้าตาดีด้วย
ใช่ ตาถึงมากเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมมึงจำไว้นะเพื่อน
เออ
เห็นไหมแกไม่ใช่มองธรรมดาแกมองว่า
เขามองแบบลึกซึ้งเลย
ใช่ หน้าตาดีมาก
เห็นก็รู้แล้วเนี่ย
อันนี้ตอนแรกหลวงตาจะใส่ม่าน ทีนี้มีคนเสนอเขาจะทำเขาบอกเอาภาพเล่าเรื่องเพื่อกันแสง
อ๋อ อ๋อ
นะหลวงตาก็เอาอยากทำอะไรก็ทำ มันเราตามใจตัวเองไม่ได้เลย หลวงตาเนี่ยเห็นไหมซื้อกระเบื้องสีดำมาว่าจะปูกระเบื้องสีดำ พอบริษัทเชอร่า
ครับ
มีศรัทธาบริษัทเชอร่าห้าห่วงเลย ฮะ อยากทำ
ครับ
หลวงตาก็ ยอมขัดใจตัวเองอีกละเห็นไหมไม่ได้ปูเลยกูซื้อมาไว้หมดแล้วกระเบื้องต้องมาปูเชอร่า เห็นไหม พอปูเสร็จ
ครับ
ไอ้ โรงเลื่อย ไม้เนี่ยพี่บูล หลวงตาบอกว่าฉาบปูนก็พอ ติดเนี่ย เขาบอกไม่ได้
อ่า
ผมอยากทำผมขอทำเถอะ
เออ
สวยจริง
ถ้าจะออกมาดีมากเลย
ผมอยากมีส่วนร่วมลงเรื่อยเขาก็ทำอยู่โรงงานเขาน่ะอยู่โรงเลื่อยเขาเอามาติดให้เอาคนงานมาติดให้ฟรี
เออ โอ้
เห็นไหม
สาธุ
หลวงตาก็เลยเอาอยากทำอะไรก็ทำ จริงไหม
ครับ เนี่ยความ
ทีนี้พวกแม่ชี เพราะว่าเฮ้ยหลวงตาต้องติดแอร์นะ
เนี่ย
อีกแล้ว
เอา
เป็นตัวตัวเอง
ไม่มีแต่เขาอย่าง เข้าใจยังนะพระเราเนี่ย เนาะ แม่ชี
บารมีขั้นสูงค่ะ
เขาเกิดศรัทธา
เนี่ยสร้างด้วยศรัทธาทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ เห็นไหมเขาก็มาทำให้ฟรี
เออ
นะ เห็นเขาทำแล้วโอ้ไม่ใช่ง่ายๆเลย
ปีแล้วไม่ใช่ว่ามันสวยมันสวย
นะ
สวยทำสวย
แล้วเขาก็ทำรูปกูมาติดด้วย เห็นไหม เขาออกแบบให้กูหมดเลย
โอ้โห
แล้วกูก็ไม่ได้มานอนที่นี่ด้วย กูก็ยังนอนอยู่ที่เดิมห้องเก็บของ เห็นไหม
นึกว่ายังอยู่ที่นู่นอยู่
ก็อยู่ที่โน่นแหละอยู่ที่เดิมนู่นแหละ
ยังอยู่ที่เดิม
อ้าวแหม พูดยังกับเคยเข้าไปดู เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเพราะศรัทธา
แล้วยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ทีนี้เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ทีนี้อยากมาบวชด้วย
ครับ
มาจากทั่วสารทิศ เห็นไหม
ครับ
ทั้งแม่ชีทั้งผู้หญิง
เออ
ปกติวัดทุกวัดเขาไม่อยากรับแม่ชี เขาไม่รู้ว่า เขาบอกเอาแม่ชีมามีแต่ปัญหา
เออ
เรื่องเล็กๆก็เป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาว่า
ครับ
ครูบาอาจารย์เลยไม่อยากรับแม่ชี
เออ
แต่ที่นี่ ทำยังไงเราปฏิเสธได้หรือแม่ชีก็บรรลุธรรมได้ไม่ใช่เหรอ
พอเขาอยากให้พ้นทุกข์
ถ้าเขามีความศรัทธามีความตั้งใจ
ครับ
เราก็ควรสนับสนุนเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วแม่ชีก็ไม่มีปัญหานะ
เออ
รู้ไหม ส่วนมากผู้ชายมันไม่มีตังค์หรอก <laughs> หลวงตาก็เป็นคนฉลาดพอสมควรนะ <laughs> จริงไหม
ส่วนใหญ่ผู้หญิงคุ้มเงินหมด
กูก็เลยสบายไงมีแต่แม่ชีทำหมดเลยนะ เอ๊ะทำกับข้าวปลาอาหารก็มีแต่เขา ออกเงินเขาเอง
เออ
เห็นไหม
หลวงพ่อเลยสบายเลย
โอ้โหกูเนี่ยไม่ได้โง่ขนาดนั้น <laughs> กูเลยรับแม่ชีไม่อั้นเลย
เออ
ฮะ เห็นไหมล่ะ
หลวงพ่อไปทำที่ระยองมา เป็นหลวงพ่อระยอง
ตอนนี้มนต์หลวงพ่อไปด้วยไหม
อะไรยองไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีแม่ชี
แต่ศีลแปดก็หาทำยาก
นี่เห็นไหมนี่แม่ชีอยู่นี่200 กว่า เห็นไหม
มากที่สุดในโลก
เนาะ
และรวมทั้งผู้หญิงที่ไม่บวชด้วยยัง
รวมทั้งระยองมั้ง
โอ้ทั้งระยอง
รวมก็300 กว่าเห็นไหมผู้หญิงอยู่นี่ เห็นไหม
ระยองมันไม่มีเขา
พระก็180 190แล้วมั้งพระ
ร้อยกว่าลูกกันนะ ตอนนี้
ตอนเนี้ยถ้ารวมเนี่ยแล้วก็200 กว่า เห็นไหม เฮ้ยกูต้องมีอะไรดีล่ะเว้ยกูว่า
มีดีงั้นก็
ทำไมถึงได้ขนาดนี้
มีดีงั้นก็หลวงพ่อต้องแบ่งอะดิ
ฮะ
มีดีก็ต้องแบ่งกันบ้าง
แบ่งอะไร
เอาก็ของดีไง
ก็สร้างเอาเองสิ เอาบุญมันแบ่งกันได้เลย ฮะ จริงไหม
เรา
เอาความรวยความจนมันแบ่งกันไม่ได้นะ
เออ
มันเป็นเรื่องจริงต้องสร้างเอาเองไม่ใช่
นี่คือสัจจะนะ
ฮะหลวงตาก็ไม่ได้สร้างอะไรนะ มาอยู่ที่นี่เขาก็จะรู้ว่าหลวงตาไม่เคยไปยุ่งกับใครเลย ฮะ ไม่ได้ลงไปบอกว่าสั่งมึงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี นะ จริงไหมล่ะ
ครับ
เขาศรัทธาเองจ้ะ
ใช่ หนูไม่รู้เขามาเอง เพลงอะไรพุ่มพวง
หนูไม่รู้
ให้เขาเดินเองมันง่ายกว่าเนาะมันดีกว่าบังคับ
เลือกก็เห็นว่าพระองค์เนี้ยมันไม่เหมือนพระองค์อื่น มันอยู่ง่ายไงคือไม่ไปแทรกแซงใครไง ฮะ ถ้าไปแทรกแซงกันเนี่ยนะอยู่อึดอัดนะ
โอ้โหใช่
เหมือนมึงมีผัวอย่างเงี้ย ผัวมึงบอกว่า ซื้อเซนพูก็ตัวไหนซื้อนั้นก็ประหยัดดูมึงเนี่ยซื้ออย่างนั้นอย่างเงี้ยจุกจิกอย่างเงี้ยมึงอยู่ไม่ได้อึดอัดตายหาเลย จริงไหม แย่ล่ะ เขาอยู่เป็นอิสระไง
ใจเขา เออ
แม่โตมาแก่จะตายแล้วยังอยากอึดอัดอยู่เลย กูก็ไม่อยากอึดอัดแบบนั้นคนอื่นเขาก็ไม่อยากอึดอัดไม่ใช่อ่ะ
เออใจเขาใจเรา
ฮะ
เออ
แต่ดีที่ชั่วไม่ได้อยู่ที่หลวงตาเนี่ยอยู่กับคนที่มันทำปฏิบัติเราเองจริงไหม แล้วจะมาว่ากูได้ที่ไหนล่ะ กูก็อยู่ของกูดีๆพวกมึงก็มาเองไม่ใช่
เปล่านะ
ฮะแล้วจะมาว่ากูไม่ดีมันเกินไปเหรอ ฮะจริงไหมไม่ดีก็ไปสิกูก็ไม่ได้ว่า
เปล่านะเขามาเอง
ใช่ จริงไหมล่ะถ้าว่ากูไม่ดีก็ไปที่อื่นสิ กูกักขังลงเหนียวไว้ที่ไหน จริงไหมล่ะ
มีแต่มามีแต่มา
ใช่ตอนนี้มาก็มาปฏิบัติเอาเองไม่ใช่เลย ไม่ได้ปฏิบัติให้กูเนี่ย แต่สิ่งที่กูทำกูต้องทำกุฏิให้อีก หาน้ำให้กินอีกหาที่ขี้ให้ขี้ เชื่อมเต็มกูก็ไปดูดอกให้
เออ
ใครล่ะได้ประโยชน์ไม่ใช่พวกมึงเหรอ
ใช่
เออ
ฮะ
ความดีของท่าน
เห็นไหม ปกติแม้ทำกุฏิให้หลวงตากุฏิกูมีอยู่แล้วมันทำให้กูทำไมทำให้พวกตัวมันเอง ฮะ โอ้ยคนเราถ้ามองรอบๆมองให้มันเป็น มีแต่ประโยชน์ตัวเองทั้งนั้น ฮะ ถ้าไม่อยากปฏิบัติกินแล้วก็ไปนอนกูไม่ได้ว่า ฮะเรื่องของมึง
เรื่องของเธอ
ฮะ กี่แล้วล่ะจะไปบังคับกันได้ นะ กินแล้วก็นอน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  เห็นไหมเห็นไหมที่นี่ พอเขาไม่มีงานมีอะไรเห็นไหม พอกินแล้วเหมือนไม่มีพระเลยไม่มีชีเลยเห็นไหม เงียบ
เงียบกริบเลย
จริงไหม ก็ไปสิกุฏิใครกุฏิมัน โน่นตอนเช้ามันหิวนะค่อยออกมา
ออกมาเต็มเลย
ออกมากูก็หาข้าวให้กินอีก ฮะ หรือว่ายังไง ไม่หาก็เหมือนหาหรอวะ จริงไหมล่ะ
จะอยู่ใกล้ๆจะอยู่ อยู่ไกลไป
ไม่ไกลแล้วกูก็อยู่ระยองนั่น ฮะ
ขับรถมาหลายกิโล
โอ้ไม่ไกลหรอกทำไมกูเลือกที่นี่ไม่เลือกระยองอ่ะ ฮะ ขนาดอากาศยังแย่งกันเลยที่นั่นน่ะ ฮะ
นี่
แต่มาจะพูดนั่นโอ้ยเขาย้ายหนีหมดเลยกูว่าคนเดิมๆอ่ะ ฮะ
คนของว่างมันเยอะ
จะบอกให้
โรงงานเยอะเนาะ
ใช่จ้ะ
ใกล้โรงงาน
โอ้โห เฮ้ยกูจะกลับไปกูว่ามันอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ย ฮะขนาดอากาศจะไม่มีหายใจอ่ะ กูว่า มันยากจนมาก ตื่นขึ้นมา แสวงหากัน ว่ายังไง